มีอีกหนึ่งเรื่องเตือนภัยมาเตือนภัยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ คนที่เป็น FC ผมนะครับ เป็นคนที่ติดตามผมเนี่ยได้ส่งข้อมูลนี้มาให้ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลนี้นะครับสำหรับข้อมูลนี้เพื่อมาตีแผ่แล้วก็เป็นข้อมูลที่ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเทคนิคหรือวิธีการในการหลอกนะครับหลอกลวงเนี่ยมันใช้วิธีไหนมิจฉาชีพตอนนี้ก็คือพัฒนารูปแบบไปเรื่อยก็ต้องเอามาเตือนกันไว้เรื่อยก็ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลของบุคคลที่ให้มานะครับ ต้องบอกว่าบุคคลคนนี้นะครับก็คือเล่าให้ผมฟังนะครับเล่าให้ผมฟังว่านะครับตัวเองเนี่ยก็คือไม่ได้ทำงานก็คือมีโรคประจำตัวนิดหน่อย ก็คือไม่สามารถที่จะออกไปทำงานได้ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเดินหรือลุกนั่งได้เป็นเวลานานๆ ก็อยู่กับบ้านก็เลยพยายามที่จะหางานนะครับเพื่อจะทำก็คือไปหางานข้างบนอินเทอร์เน็ตนะครับก็แล้วก็ไปเจองานงานหนึ่งนะครับ ซึ่งลงประกาศเอาไว้ว่าเป็นการนั่งดูนะครับนั่งดู โฆษณาเป็นการรับดูโฆษณาให้เราเข้าไปดูโฆษณา โดยการที่ว่าให้เราไปรับงานผ่านระบบของเขา เขาก็จะมีวิธีการต่างๆแต่ที่สำคัญคือจุดตรงนี้ครับ ก็คือจุดตรงที่ว่าก่อนจะรับงานต้องมีการวางเงินประกันก่อนนะครับ วางเงินค้ำประกันงานหรือวางเงินอะไรเงี้ย เป็นข้ออ้างสารพัดว่าวางเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือวางเงินสมมติวางเงิน 500 550นะครับ ก็จะได้รายได้ 55 บาทประมาณ 10% ของเงินที่วางไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นการวางเงินแล้วถึงเวลาปุ๊บเราทำงานเสร็จเห็นเขาบอกว่าทำงานแค่ 10 นาที 15 นาทีชั่วโมงอะไรเงี้ยก็เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วก็จะได้รับเงิน 55 บาท สมมตินะครับว่าถ้าทำงานแค่ 10 นาทีหรือชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงละ 55 บาทเนี่ยมันก็ดีถูกป่ะแต่ถ้าเราถอนเงินได้ แต่ปัญหา มันคือไม่ได้ถอนเงินนั้นได้ครับ เพราะว่าสมมุติว่าเราประกันเงินไปโอนเงินไปประกันให้เขาเนี่ย550 หลังจากนั้นก็คือเราทำงานเสร็จแล้วเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราโอนเงินเพิ่มเพื่อจะทำงานเพิ่มก็คือจากโอน 550 เป็น 1,650 ขึ้นไปเรื่อยๆ จนเป็นหมื่น นะครับแต่ไอ้รายได้ที่เราจะได้มันก็จะ มีตัวรอของรายได้ว่าให้เราได้เพิ่มได้เพิ่มได้ ได้เพิ่มปัญหามันก็คือว่ามันต้องให้แล้ว คนคนนี้ก็เลยมีทำการโอนไป 550 แล้วก็ทำงานผ่านไป แทนที่จะถอนเงินที่ตัวเองเอาไปประกันไว้กับไอ้เงินที่เป็นรายได้ได้กลับมาถอนไม่ได้ครับนะครับทางนู้นทางบริษัทหรือทางระบบเนี่ยก็บอกว่าให้ลงเงินเพิ่มนะครับเพื่อจะทำงานต่อไป ถ้าไม่ลงเงินตัวนี้เพิ่มจะไม่สามารถถอนเงินที่ประกันเอาไว้ได้ นี่แหละครับคือเทคนิคที่บอกเลยว่า มันเป็นเทคนิคแยบยลคือมันไม่มีหรอกครับว่าการที่มานั่งดูโฆษณามาคลิกโฆษณามาทำอะไรโฆษณาแล้วจะได้เงินตามนั้นนะเพราะอะไรครับเพราะอย่างระบบนะครับระบบไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรืออะไรเงี้ยเขาจะมีการคิดค่าโฆษณานะครับกับการที่มาลงโฆษณากับระบบ แล้วเขาเอามาเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยที่ให้คนเข้ามาดูเนี่ยแล้วก็เฉลี่ยให้กับคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไรเงี้ยนะครับเขาคิดคำนวณมาแล้วว่าเขาบริษัทของ YouTube เอง หรือบริษัทเฟซบุ๊กหรือ TikTok เองเขาได้กำไรของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาเอามาส่งกำไรมาแบ่งปันกับคนที่ทำคลิปและเอาโฆษณามาลงแทรกเข้าในคลิป เพราะฉะนั้นการที่มานั่งดูโฆษณาเฉยๆแล้วบอกว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้อันนี้ไม่ได้เป็นความจริง แล้วยิ่งมีการโอนเงินไปค้ำประกันด้วยอะไรแบบนี้นะครับมันคือการหลอกล่อให้เอาเงินเราไปนะครับเพื่อเป็นการทำงาน นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคหรือหนึ่งวิธีการที่ พวกที่มิจฉาชีพมาหลอกให้เราลงเงิน และผลสุดท้ายมันก็จะไม่ได้เงินกลับมา ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ถ้าเราจะทำงานอะไรก็แล้ว แต่ในโลกโซเชียลหรือในโลกออนไลน์ ถ้าเราต้องโอนเงินไปค้ำประกันโอนเงินไปอะไรก็แล้วแต่นะให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าเป็นพวกมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงเรา นะครับเป็นพวกมิจฉาชีพ เพราะว่างานปกติอย่างกับที่ผมทำเอง ผมก็บอกตรงนะว่า ผมก็มีนะครับที่ทำในโลกออนไลน์ของผมเนี่ยแต่ผมไม่เคยเอาเงินไปโอนให้ใคร แต่ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆของผมนะครับเพราะฉะนั้นคืออันนี้เป็นการเอามาเตือนกันไว้ก็ขอบคุณข้อมูลสำหรับคนที่ให้มาว่ามันมีวิธีการแบบนี้ก็คือเหมือนมาจ้างเราทำงาน แต่เราต้องโอนเงินประกันการทำงานเข้าไป อันนี้ก็คือเป็น อีกวิธีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพใช้อยู่ตอนนี้ครับผม